สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ CHOOZE Digital Door Lock ค่ะ จะมาแนะนำตัวกลอนประตูดิจิตอลของ Xiaomi ค่ะ ลูกค้าที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ว่าจะเลือกสินค้าตัวไหนดีของตัวกลอนประตูดิจิตอลของ Xiaomi นะคะ 2 รุ่นนี้ตอบโจทย์มาก ๆ ค่ะ ดีไซน์ใหม่ ฟังก์ชันใหม่ของ 2021 ค่ะ เริ่มต้นด้วย Smart Pro ก่อนนะคะ Smart Pro นะคะจะพัฒนามาจาก Smart E ค่ะ ถ้าลูกค้าเคยเล่นบ้างแล้วนะคะ ตัว Smart E เขาก็จะหน้าตาคล้ายๆแบบนี้เลยSmart Pro แตกต่างกันตรงที่เขาเพิ่มฟังก์ชัน NFC เข้ามานะคะ แล้วก็ตัวกล้องเพิ่มขึ้นมาอีก 2 จุดนะคะ กล้อง 2 ตัวเลย ตัวนี้นะคะ Smart E นะคะจากเครื่องจะจบอยู่ที่ตัวกิ่งด้านบนนะคะ และด้านบนก็จะไม่มีพื้นที่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้เขาดีไซน์เครื่องให้ยาวขึ้นนะคะ เพิ่มกล้องอีก 2 ตัวค่ะ กล้องตัวที่ 1 ค่ะ กล้องตัวที่1นะคะก็คือเป็นกล้องตรวจจับความเคลื่อนไหวค่ะ ส่วนกล้องที่2นะคะ ตัวที่ 2 ใช้เป็นตาแมวค่ะ ลูกค้าที่มากดกิ่งอยู่หน้าบ้านเรานะคะ เราจะสามารถดูว่าใครมากดกิ่งได้นะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน Mi Home ค่ะ ก็จะดูคนด้านนอกบ้านได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือตอนนี้นะคะตัว Xiaomi ก็จะมีรุ่นนี้รุ่นเดียวนะคะ ที่มีครบจบในตัวเดียว มีกล้องในตัวนะคะ เป็นแบบก้านโยกค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นกริ่งนะคะ เป็นตัวรหัสสแกนนิ้วค่ะ สวยงามมากๆนะคะสำหรับรุ่น Smart Pro ค่ะ ใครที่สนใจตัวกลอนประตูแบบก้านโยกของ Xiaomi นะคะ รุ่นนี้รุ่นใหม่ล่าสุด 2021 แล้วก็ตอบโจทย์ตรงที่ว่าเขามีครบทุกฟังก์ชันในชิ้นเดียว ตอบโจทย์ลูกค้าที่อยากได้ทุกอย่างที่ครบฟังก์ชัน แล้วก็ชอบแอปพลิเคชัน Mi Home ด้วยค่ะเอ็กเขาก็จะมีทั้งสแกนนิ้ว รหัสชั่วคราว Apple HomeKit นะคะ แล้วก็ตัวกล้องที่เพิ่มเข้ามา NFC ก็มีนะคะ มีครบทุกอย่างเลยกลอนประตูดิจิตอลของ Xiaomi ค่ะ ติดตั้งโดย CHOOZE Digital Door Lock ค่ะ สวัสดีค่ะ